อ่า พัดกับกรไปเลยเคลียร์ตัวนู้นก่อนจะได้ปล่อยเป็นตัวตัวไป
เอาตัวเล็กๆหน่อย
อ่ะหนูไปดูคอกนู้นไปลูกอ่ะเจ๊พาน้องไปดูวัวไป
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เดี๋ยวขอขออนุญาตคณะเราอะครับปล่อยตัวนู้นก่อนเนอะเพราะตัวนู้นเขาตื่นมาก เดี๋ยวเจ้าที่เขาถ่ายรหัสประจำตัวแล้วก็ปล่อยเลยนะครับ ผ้าสามสีมี ของเราฝากให้น้องเขาเลยนะฮะ ฝนฝนที่ถ่ายรูปประจำตัวแล้ว เขาก็กลัวเราครับตอนนี้คือเขาเคยโดนต้อนมาลงค่าแล้วมันก็จะหลายๆอย่าง เดี๋ยวตอนนี้น้องเขาจะต้องติดรหัสประจำตัวเข้าไปก่อนนะครับรหัสประจำตัวนี้เป็นรหัสราชการมันเป็นลักษณะของการเจาะหู ติดเลยให้อยู่กับเขาเลยนะครับมันจะได้เปลี่ยนตัวไม่ได้ ของเราตัวตัวนู้นแล้วมีเราช่วยกี่ตัวครับวันนี้
สองค่ะ
สองนะครับหันหน้ามาผมหนึ่งตัว
เอาวัวหนึ่งควายหนึ่งแล้วกัน
โอเค ตัวควายแต่ผมจำได้แล้วเขาเขาจะไม่เหมือนเพื่อน
ตอนนี้ไปอยู่ตัวที่สองแล้วปะ
ไม่ครับ
ตัวที่สามครับ
ตัวตัวที่ยืนหันหน้ามาหาเราขาเขากดลงนะฮะ
ใช่เหรอ
อ๋อไม่ไม่ใช่ครับตัว
ไม่ใช่หนูหนู
ใช่อ๋อ
ถัดไป
เอา
ตัวที่ตัวที่หันเข้ากำแพงใช่ไหม
ตัว อ่าตัวที่หันเข้ากำแพง
อ๋อเอาตัวที่สามอยู่เหมือนกันเออ
โอเค ครับสีเข้มนะฮะ
ครับ
เออสีเข้ม
โอเค
หนูเอาตัวเล็กๆหน่อยนี่มันเหมือนมีสองกากเหรอ
เขายืนบังลูกไอ้นั่นตัวใหญ่ไงตัวใหญ่
เขายืนบังอยู่
เพราะตัวใหญ่บางตัวเล็กอยู่
บังตัวเล็กอยู่
อ๋อรู้มัน
ครับ
ยังสามเหมือนเดิมลูก
มีสอง มีตัวเล็กไหม
อากี้จะเอาตัวเล็กอันไหนไปหาวัวตัวเล็กซิมีไหมกี้จะเอาแต่ตัวเล็ก
นู่นไงมีสีดำตัวเล็กอยู่นู่นเห็นป่ะ
พอดีพอมี
ๆจะเอาตัว
น้องเขา
การจับ
เอาสี
จะเอาสีข
กันเดี๋ยวเขาตื่น
ขาวตัวเล็ก
าว
น้องเจ้าสีขาว
สี
เขาบอกว่า
ตัวเล็ก
ขาวเหรอครับ
สีดำมันแฟชั่นสวยหนูก็ไม่เอา
อืม
หนูเห็นสีขาวตัวเล็กอยู่ตัวหนึ่งนะ
ไม่มีตัวเล็กแล้วมีแต่ตัวสูงหน่อย ก็มีครอบครอบนี้ครอบที่เขากำลังจับกันอยู่อ่า
เอ้ยไม่ใช่นั่นตัวใหญ่
จะมีออกสีนวลๆแต่ตัวใหญ่นะ
จริงๆตัวนี้มันเล็กนะ
เป็นลูกพันธุ์ชาโลเล่ที่นอนอยู่
อะไรนะ
ตัวพวกนี้
ตัวนอนอยู่
นี่
มันเล็ก
เป็นลูกพันธุ์
เอาตัว
นะ
ตัว
ชาโลเล่
เอาตัวนอนอยู่ไหมลูก
ตัวนี้พ่อพันธุ์แล้วลูกตัวเบลิ่มเลย
กี้สีขาวนอนอยู่เอาไหมลูก
เนี่ยสีขาว
สีขาวตัวโน้นอะ
อันนั้นน่ะหนูเห็นแล้ว
นอนอยู่
ที่นอนอยู่น่ะที่เขานอนอยู่อยู่คนเดียวน่ะเอาไหม น่ารักดีนะแม่ว่า
เอาตัวข้างๆเจ๊อันนั้นนะ
เนี่ยเอาเอาวัวตัวลูกวัวตัวหนึ่งที่เขานอนอยู่เห็น
เอ้ยอย่าอย่าเข้าไปตัวนั้นตัวนั้นเขาดุอยู่
ดูไกลๆลูก
ตัวนั้นเขาจะตื่นอยู่ครับ
เห็นแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวให้เขาจับให้เขาปล่อยที่ วัวควายพวกนี้เขาโดนต้อนลงข้างมันจะมีอาการอย่างนั้นแหละ
อืม อยากมีตัวที่ขา
สังเกตว่า ชุดนู้นนะฮะที่เราเราปล่อยเขาแล้วอ่ะเขาจะกินอาหารเต็มที่สบายๆเลยเราจับมันเสียงดังเขาก็ไม่กลัว
ไอตัวใหญ่
เคยมาแล้วหรือว่าครั้งแรก
ไม่เคยค่ะ
ครั้งแรกเลยเนอะ
ใช่ครับ
ก็เนี่ย
แล้วอย่างนี้เวลาเอาไปให้เกษตรกรเขาก็จะตื่นอีกอี
มันมีนั่งอยู่สองตัวมามา
เขาต้องไปหา
กรอบนึง
มันมีนั่งอยู่สองตัวมามา
คือทุกครั้งที่มีการต้อนขึ้นรถหรืออะไรกันเนี่ย
มันมีสีขาวนั่งอยู่
จะกลัว
เรื่องปกติ สัญชาตญาณของเขาบางตัวเขาถึงจะโอเคคุ้นเคยกับคนมากๆเขาก็จะไม่ค่อยตื่นเท่าไหร่
อืม
แต่เวลาเกษตรกรจะไปหัดนะครับก็ต้องไปหัดขังไว้ในคอกก่อนค่อยๆเอาหญ้าไปให้เอาน้ำไปให้หาทางค่อยๆเข้าไปสัมผัสตัวเขาให้ได้ก่อน
เรื่องนี้เกษตรกรเอาไปเลี้ยง
แล้วเขาเลี้ยงเลี้ยงแล้วเข้าโรงขายอีกทีหรือว่า
เลี้ยงเป็นแม่พันธุ์
อ่า
นะครับ ตัวที่เราให้ไปจะมีสัญญาอยู่กับโครงการตามพระราชดำริเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นสัญญาแค่ยืมไม่ได้ยกกรรมสิทธิ์ให้เกษตรกร
อ่าฮะ อ่าฮะ
เขาไม่มีสิทธิ์นะครับถ้าเขาเอาไปฆ่าไปขายคือลักทรัพย์ราชการ
อ๋อ อ่า
คดีอาญาทันทีแล้วมันเป็นอาญายอมความไม่ได้
แล้วนี้เขาเอาไปเลี้ยงหลายๆปีแล้วพอมันแก่ทำไงอะคะ
คือในสัญญานะครับ มันจะเป็นลักษณะคือยืม เพราะนั้นยืมต้องมีการคืน
อ่าฮะ
วันที่ยืมไปถ้ายืมทำไร่ไถนาระยะมันจะสั้น
ครับ
นะครับ ทีนี้พอยืมเป็นหน้าทำเนี่ยครับ
อืม
การยืมเนี่ยมันเป็นห้าปี
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ห้าปีตรงนี้นะครับเอ่อพอครบสัญญาต้องเอามาคืน
เอามาคืน
ทีนี้โครงการตามพระดำริเขามองว่าพอครบสัญญาห้าปีวัวเขาจะแก่ขึ้นนะครับ แทนที่จะให้ลูกกับเกษตรกรคนที่สองได้
อืม
ก็อาจจะให้ลูกได้น้อยลงคนที่สามนี่ลำบากแล้ว
ครับ
เขาก็จะขอแลกเป็นรุ่นลูกเข้าโครงการ เพื่อจะให้รุ่นลูกเนี่ยไปให้เกษตรกรรายที่สองได้
อืม
รายที่สองไปมีลูกมีหลานก็เอาหลานมาเข้าโครงการอีกเนี่ยครับก็จะถ่าย
แล้วตัวที่แก่เอามาคืนโครงการแล้ว
ตัวที่แก่ก็คือจะจะจะยกสลับกับกับกับตัวของเกษตรกร
แล้วโครงการทำอะไรอะคะไม่ตัวที่แก่
เขาไม่ได้รับตัวแก่กลับ ตัวแก่ก็คือคือห้าปีใช่ไหมครับ วันที่คืนแทนที่จะคืนตัวแม่เอาลูกคืน
อ่าฮะ
เอาลูกคืนอืม
อ๋อ
เป็นการแลกตัวกัน เพื่อให้ต่อยอดกับเกษตรกรได้มากที่สุด
แล้วแม่เขาก็จะ
สุดท้ายก็ต้องสุดท้ายก็ต้องเข้าโรงอ่ะอืม
ตัวแม่จะอยู่ใน ในอ่าเป็นอยู่ในความคุ้มความดูแลของเกษตรกร ซึ่งซึ่งต้องบอกว่าเป็นสัญญาใจต่อละ
อืม
มันเป็นการแลกแลกกันละ
อืม
เพราะว่าถ้าเป็นกรณีราชการเขาจะมองว่าทรัพย์สินราชการคือหนึ่งชิ้นครับ
อ่า
พอคืนหนึ่งชิ้นก็คือจบแล้วแหละ แต่ว่าวัวควายเวลาไปแจกให้กับเกษตรกรแจกจ่ายให้เขายืมเนี่ย ไปในนามวัวควายพระราชทานโครงการของในหลวงรัชกาลเก้า คนที่รักพระองค์ท่านก็เยอะครับ ต้องบอกว่าคนดีมีแหละ คนไม่ดีเราก็มันก็มี
ๆก็
อืม
เขาคิด
คงมีอ่าฮะ
เขาคิดว่าเป็นทรัพย์สินของเขาแล้วครับ คือมันไม่ใช่ว่าเขาไม่ดีนะ
อืม
เพียงแต่ว่าเขามองว่ามันเป็นทรัพย์สินของเขาวิธีมองก็อาจจะต่างกัน
อืม
เดี๋ยวตัวของเราก็จะต้องมีการจับมาเพื่อติดรหัสประจำตัวครับ บางตัวถ้าเขาตื่นเขากลัวหน่อยก็อาจจะต้องปึงปังกันนิดนึง
ดูเขามอง กัดดูสิ ควายเขามองแบบ สงสัยอ่ะ เขามองกลัว
งั้นเดี๋ยวผมจะไปตามจับตัวควายไว้ให้ก่อนนะครับ
อืม
แล้วเดี๋ยวตัววัวเดี๋ยวเรียกกันอีกที
คือพวกนี้เขาไม่ได้อยู่เขาไม่ได้เป็นถูกเลี้ยงเหมือนกับเขาถูก
เขาเขาถูกเลี้ยงมาเพื่อฆ่าเขาถูกเขาถูกพ่อค้าซื้อมาจากหลาย
ออกมาจากบ้านอ่ะเออ
ๆ ที่
อ๋อ
คือในการ
นี่ไงกัดลองเรียกเขามาสิลูกเอาไหม
ตัวไหนนะจำไม่ได้อะ
น้องควายมานี่แล้ว
เนี่ยตัวชิดกำแพงเนี่ย
ตัวที่กำแพงครับ
เออเดี๋ยวใช่ไหมบอกมานี่เราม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 าผูกผ้ามาลูก
มันก็เหมือนกันทุกตัวไหม
ดูเขาดิหนูดูเขาเขาไม่เหมือนเขามันหันไปข้างในหน่อย
กลัวเราแหละเพราะว่าเมื่อกี้น้องเขาลงไปจับ ไป
แล้วก็
มันก็
จับตัว
สี
หันหันเขาแยกไม่ออก
ที่มาหูเมื่อกี้พอมีการจับแต่ละครั้งเนี่ย มันก็เอาแล้วระแวงแล้ว
ก็จะกลัว
อ่า
มีตัวเล็กๆที่สุดนะ
น้องเขาก็ต้องจับเป็นไหมเนี่ย
ตัวเล็กส่วนใหญ่มันต้อง
เข้าไป
อันตราย
ดำ
โดนไล่
นะครับ
ปะ
จิก
คน
โอ
ทำไงเนี่ย
คน้เข้าไม่เป็นช้าเนี่ยงุ่มง่ามไปเนี่ยวัวเตะ
เนาะ
อืม
อ่า
เลยครับ
ขอไม่ดู
อะไรลูก
ถ้าเธอจะเอาตัวเล็กเธอก็ต้องไม่เอา
นู่นนู่นจี้ไปดูสิโอ้โหเขากินหญ้านู่นนู่นไป